สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสุกุลจีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง ปิยะชะกานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับผ้าบังสุกุลและจีวร พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เอา พนมมือไว้ เดี๋ยวเจ้าภาพจะประเคนกัณฑ์เทศน์กับปาฏิโมกข์พร้อมกัน อนุโมทนาสาธุพร้อมกัน เอาจับ ยกประเคน เอา
ยกกัณฑ์เทศน์เลย ต่อเลย ยกกัณฑ์เทศน์
เอา ยกกัณฑ์เทศน์ เอา หนึ่ง เอาอันไหนก่อน อ๋อ ครับ เอา อนุโมทนาสาธุ เอาอีก กัณฑ์เทศน์ หนึ่ง สอง สาม ครับ อนุโมทนาสาธุ
ได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวขอกรวดน้ำ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมก่อนที่พระเดชพระคุณจะได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ กับพุทธศาสนิกชน ผมขอเรียนในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะครับ ทำบุญอีกหนึ่งวัน คือวันตักบาตรเทโวนะครับ ท่านนำอาหารคาวหวานนะครับ ที่จะถวายพระคุณเจ้าบนศาลาการเปรียญ ก็มาวางไว้ที่ แต่จะวางไว้ที่นี่ หรือท่านจะถือไว้แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับ พระสงฆ์จะออกจากอุโบสถในเวลาประมาณ 7 โมงเศษๆ อยู่ในไม่เกิน 7 โมงครึ่ง นะครับใครจะจองที่สำหรับวางอาหารแห้งนะครับก็สุดแล้วแต่นะท่านก็ไปจองได้นะครับนะตรงไหนอะไรสะดวกคนเฒ่าคนแก่จะอยู่ด้านหน้าก็พระก็จะรับบิณฑบาตตั้งแต่ประตูหน้าอุโบสถมณฑลไปจนมาสุดท้ายนะครับที่ศาลาการประเรียนและก็ขึ้นสู่อาสนะ เมื่อพระคุณเจ้าขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับท่านก็เตรียมน้ำนะน้ำเย็นๆถวายนะครับให้กับพระคุณเจ้าพอพระคุณเจ้าพักผ่อนพอสมควรแก่เวลาเจ้าหน้าที่จะกราบอาราธนาศีลนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดให้ศีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์ทั้งหมดก็จะเจริญพระพุทธมนต์ คุณสมรักเขียวงามดีร้านอมรเศรษฐิติคุณสุรพลคุณรัชนันร้านรุ่งเรืองซุปเปอร์มาร์เก็ต2ไตรร้านทรัพย์เจริญ2 1ไตรคุณลุงเวียนป้าบุญชูจันดี1ไตรคุณพี่คุณน้อยเจริญพ่อเจียมแม่เหรียญปานเกษมคุณเฉลิมคุณเอี่ยมร้านอาเอแก๊สคุณสำราญพุ่มพฤกษานาวาตรีถนอมวงสุวรรณผู้ยอดยิ่งคุณสำเนียงคงหาคุณสินีรัตน์คงหาคุณธนงคุณบุญศรีบุญรักษาคุณอุดมศรีสงวนผู้ใหญ่ประเสริฐคุณสง่าอินบำรุงคุณอุ่นคุณจันฉายคุ้มถนอมนะครับ แจกฟรีเลยหนังสือคุณแม่บุญช่วยท่านสสบุญชูนินถนอม1ไตรคุณสุวรรณาแก้วรักษาคุณแม่เกศรคุณรัตยาชิวปีชาคุณสะอาดคุณรักษาคุณสุวิชาดาสร้างสุขนะครับคุณสงบเสียว
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อเช้า อ๋อ
มาเช้า
แถวมีเจริญ
เมื่อเช้าเหมือนกันโหตกแต่ว่าเราฝนตกเนาะ
คุณพิมพิชาเกิดวิเชียร
ที่นู่นตกจักเลย
เออเหมือนกันบ้านเราก็ตกแค่บางบัวทองอ่ะ
คุณพัชรพร
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาป่ะเนี่ย
พรุ่งนี้เหรอไม่แน่ใจ
พัชรโยธิน
สวัสดีค่ะ
คุณสมศักดิ์ขวัญเมืองนายกเทศมนตรีคุณสมชายคุณ
พรุ่งนี้ก็ถินนะ
เออกติจะรู้แล้ว
ประเทือง อินบำรุงคุณยวนคุณสุชวนผู้
ทำบุญแล้ว
เออ
มาลีลุงแสงอ่ำสำอางคุณสุรีหงผ่อง
เออยังดียังมา
เอ้ามาทุกครั้ง
โรงแรมเอ็มเค
เด้อ
มาทุกทีเออ
คุณสมบูรณ์คุณ
ยังดียังดี
มาทำ
สมคิดจันกับคุณเกษมคุณชนิดาชนบุญคุณภูสิทธิ์วงโกศล
อย่างน้อยต้องหนึ่งวัน
แบ่ง
โอเค
สุขคุณวินัย
แบ่งกันไปก็ได้
เออใช่
คุณพรพันธ์เผ่ามณีดอกไม้เอาไปด้วยนะครับดอกไม้เอาไปบ้างนะครับแต่ตรงนี้
เอาดอกไม้กับมาลัยที่
ขอไว้นะ
พุทธชินราชนะครับ ลาแล้วก็เอาไปไหว้พระได้นะครับ ช่วยเอาไปด้วยครับ
คุณภูสิทธิ์
เดี๋ยวหนูกลับก่อนมาหนูจะไปเอาหมูหนูเอาเป็นโตวางไว้นั่นน่ะสองเถาแล้วเดี๋ยวทิศก็จะเก็บเอาไปกิน
วงโกศลสุขคุณวินัยคุณพรพันธ์เผ่ามณี คุณสมศักดิ์ makchonlabot คุณประนอมคุณประภา
ปิดโต
ไปใหม่
พันเตี้ย
ก็มันมีกับข้าวมีข้าวก็เดี๋ยวก็เอาไปกินแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไว้ที่บ้าน
นี่คือรายชื่อผ้าไตร นะครับที่จองไว้นะครับนะที่จะต้องมารับผ้าไตรในวันพรุ่ง
แล้วเมื่อกี้หนูจองทอดผ้าไตรไว้ผืนหนึ่ง
เออทำพร้อมกันเลย
นี้ นะครับเพื่อแห่ไปทอด
เขียนชื่อทิศลงไปด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
พร้อมกับองค์กฐินนะครับนะไปทอดพร้อมกับองค์กฐิน
อย่าลืมเอาไปโตไปด้วยนะ
พรุ่งนี้ไม่ไอ้เมื่อนั้นมา
นะครับ ใครไม่มาก็ต้องมารับไปด้วยนะครับเพราะว่าจะมอบให้
เงินยังไม่ได้เก็บเลยไอ้เนี่ย
เงินอะไร
ที่ศาลาการประเรียน
เงินกูยังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวกลับไปเก็บ
ที่ไหน
ที่ไอ้เพิ่งน้องๆกันนี่
ทำไม อ๋อ นี่ยังวันนี้รายทั้งหมดนี่ไง ไม่นี่เขาประกาศให้ทั้งหมดก็นี่ไงรายชื่อผ้าไตรนี่ไง ทำไมจะไม่มีคุณสมชายคุณประเทืองไม่มีเหรอ มีนี่ไง มีหมดแหละทีนี้ นี่คือผ้าไตรทั้งหมดที่จองไว้ส่วนมีหลายท่านที่ได้มอบปัจจัยหรือว่าเงินให้มาแล้วนะครับคุณสมชายคุณประเทืองคุณลุงชูป้าชูคุณสะอาดคุณบุญมาทองอยู่อ้าว ไม่ใช่ในนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวผ้าไตรก็ คุณมาเนี่ยคุณชูเนี่ยในนี้ไม่มีเดี๋ยวผ้าไตรก็เกิน
มาลัยด้วยครับลาไปได้เลยครับนะฮะช่วยเก็บ นะครับ เพราะว่าเหลือไว้ก็นะครับ บางทีก็ต้องเอาไปทิ้งไม่ได้ประโยชน์นะครับ ท่านเอาไปไหว้ แต่ยกันที่บ้านนะครับหรือว่าจะไปไหว้ศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิ ได้นะครับ ยกมือลาหลวงพ่อซะก่อนนะครับ ซองกฐินนะครับที่โต๊ะคณะกรรมการข้างเครื่องเสียงนี่นะครับบางท่านบอกไม่รู้จะไปให้ตรงไหนนะครับตรงนี้ครับ ทางประตูแรกนี่ครับ นะครับทางประตูแรกนะครับ
ท่านที่อะไรจ่ายมาแล้วใช่ไหมค่าไต คุณสะอาดคุณรักษาคุณบุญมาทองอยู่อินรักษาดร somsakขวัญเมืองคุณยวนคุณสมควรพี่ยวนนะครับ สำหรับรถที่พระพุทธนะทำไว้ให้ใหม่นะพรุ่งนี้ท่านก็มาประจำหน้าที่ได้เลยนะครับพี่ยวนนะครับคุณพี่ยวนพี่สมควรผู้มาลีคุณธนงบุญรักษาคุณสำราญผู้ปรึกษาพ่อเจียนแม่เหรียญพี่บุญน้อยเจริญคุณเฉลิมคุณเอี่ยมคุณอุ่นจันฉายนะร้าน RA แก๊สทรัพย์เจริญนะมุมใหม่ร้านรุ่งเรืองซุปเปอร์มาร์เก็ตสองไตรนะครับคุณสมรักเขียวงามดีอมรเศรษฐกิติผู้ใหญ่ประเสริฐคุณสุรพลคุณรัชนันท์คุณอุดมนะศรีสงวนอันนี้ได้ มอบมาให้แล้ว นะครับจ่ายมาค่าผ้าไตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พรุ่งนี้รายชื่อทั้งหมดมารับผ้าไตรนะครับไปพร้อมกัน
เดี๋ยว เมื่อกี้คุยกับตัวแล้วก็เลย
ตรงนี้หยิบไปเลยครับเพราะว่าอาจจะไม่มีหน้าซองนะเพราะว่าพิมพ์ไม่ทันแต่ข้างในมีนะฮะข้างในมี นะครับหยิบได้เลยครับ
วันนี้มันจะยังไม่ได้ตักบาตรพรุ่งนี้ เทโว
ส่วนน้ำนะครับบนอาสนะก็ขอไว้นะครับนะฮะ
ตัก
ขอไว้นะครับน้ำขวดที่บนอาสนะพระคุณเจ้า
ที่บ้านไหน ก็ที่บ้านหนูเนี่ยบ้านเมา
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปใส่แช่ในถังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขับรถ รถเล็กรถใหญ่นะครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าฝนตกถนนลื่น นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
โทรศัพท์แบบเนี้ยขอลูกขอหลานมันก็ไม่ให้
ขอให้ทุกท่านโชคดี
ไม่ให้ดีไหลตังค์
ฮะ
นะครับ
ไหลตังค์
พรุ่งนี้
หลายตังค์อะไรมันใช้ไม่เป็นเลย
เช้าก็คงได้พบกันใหม่นะครับ
คน ให้แล้วเราก็ใช้ไม่เป็น
ส่วนเจ้าหน้าที่